สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนกเขาอีกครั้งหนึ่ง ในหน่วย ชุมชนของเรานะคะ และเมื่อวานนี้นะคะ คุณครูได้พูดถึง ชุมชนที่อยู่ใกล้โรงเรียน เอาใกล้ๆเลยนะคะก็คืออะไรคะลูก วัดพระมารดานิจานุเคราะห์นะคะต่อไปอะไรคะ ชุมชนป่าตาสิงนะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างเอาที่อยู่ใกล้โรงเรียนเราที่สุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครู จะมาพูดถึง ชุมชนใกล้บ้านหรือว่า สถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ อย่างเช่นอะไรเอ่ย มาดูด้วยกันนะคะ อย่างเช่น อันดับแรกเลยนะคะเด็กๆคือบ้าน บ้านของเราเองนะคะบ้านที่เราอาศัยอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย มีพี่มีน้องใช่ไหมคะ บ้านภาษาอังกฤษบอกว่าไงคะลูก house house นะคะต่อไป อะไรคะที่อยู่ใกล้บ้านเราอีกที่เราเห็น โรงอะไรคะลูก โรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็คือภาษาอังกฤษบอกว่าไงคะ school school นะคะโรงเรียนก็จะมีคุณครู มีเพื่อนๆมีเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ต่อไป อะไรคะ ถ้าเราต้องการจะซื้ออาหารซื้อผักซื้อหมูซื้อเนื้อเราต้องไปที่ ตลาดนะคะลูก ตลาดภาษาอังกฤษบอกว่าไงคะ market market นะคะในตลาดก็จะต้องมีใครคะลูก มีพ่อค้าแม่ค้า เขาเป็นคนขายนะคะแล้วเราก็เดินไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนะคะ ต่อไป อะไรอีกคะลูก วัด วัดนะคะวัดภาษาอังกฤษบอกว่า temple temple วัดก็จะมี หลวงพ่ออยู่หรือหลวงตาอยู่นะคะ ในทุกๆเช้านะคะท่านก็จะออกบิณฑบาตนะคะ ชาวบ้านก็จะมาคอยอะไรคะลูกคอยใส่บาตรนะคะ ต่อไป อะไรคะ นี่คุณตำรวจยืนอยู่ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรคะลูกสถานีตำรวจ ภาษาอังกฤษก็บอกว่า police station Police station นะคะ คุณตำรวจก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับเราอย่างเช่น การเดินทางข้ามถนน ก็จะมีคุณตำรวจนะคะ คอยอำนวยความสะดวกให้กับเรา ต่อไปอะไรคะลูก นี่เด็กๆก็จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลย เราเรียกว่าอะไรคะ โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลภาษาอังกฤษบอกว่า hospital hospital นะคะ โรงพยาบาลก็จะมีคุณหมอคอยดูแลรักษาคนไข้ เมื่อเราไม่สบาย เราก็ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ สถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านของเรานะคะ อย่างเช่นมีวัดบางบ้านแบบของบางคนนะคะ จะอยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาล สถานีตำรวจนะคะ เราในชุมชนของเราก็จะต้องมีความรักซึ่งกันและกัน ต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อกันนะคะ ดังที่พระเจ้าทรงสอนนะคะ นะสำหรับวันนี้นะคะ เราอย่าลืมนะคะว่า เราอยู่ด้วยกัน เราต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อกันรักกัน สำหรับวันนี้คุณนกเขาก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ